มีใครสงสัยกันไหมครับว่าทำไมอาร์เชอร์ถึงใช้ดาบและธนูในอาร์คพี่แกหายไปไหน เนื่องจากอาร์เชอร์ไม่ใช่นักธนูแต่เป็นนักเวทที่ถนัดการสร้างสิ่งของครับ ใช่ครับ แกเป็นนักเวทสร้างสิ่งของไม่ใช่นักธนูแต่อย่างใดนะครับผม แต่สิ่งที่อาร์เชอร์สร้างขึ้นมาคือศาสตราวิรชนทั้งการใช้ดาบสั้นคันโชแอนด์เบคุยะที่เห็นกันบ่อยๆ โล่ดอกไม้โรไออัสที่กัน damage ได้ถึง 7 ชั้นเลยทีเดียว ถึงจะมี 7 ชั้นแต่อาร์เชอร์เวลาใช้ทีไรก็พังตลอดนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างที่แกไปกันมีแต่ของโหดๆเท่านั้นเลยนะครับผม และแกก็ยังมีของที่สมคลาสอาร์เชอร์ของแกก็คือตัวธนูที่มีลูกธนูเป็นดาบคลาดโบก2มายิงจากระยะไกลได้ด้วยนะครับ ซึ่ง damage ของคลาดโบกนี่คือเป็นสิ่งที่รุนแรงมากๆเลยครับผม และยังไม่รวมสุดยอดท่าไม้ตายของเขาอีกนะ ที่ยังเป็นชื่อของภาคนี้อีกด้วย Unlimited Blade Works ที่เป็นการเรียกเขตแดนที่มีศาสตราวุธนับอนันต์เอามาจัดการกับศัตรูได้อีกนะ เห็นได้ชัดเลยว่าพี่แกสามารถรับมือการต่อสู้ได้หลายสถานการณ์มากๆ จากการที่แกสามารถเรียกใช้อาวุธที่พี่แกมีนั่นเอง พี่ครับพี่ครับทำไมอาร์เชอร์ถึงเป็นธาตุควอนตัมอะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่ก็ดูสิครับธาตุควอนตัมมีแต่สาวๆ และอาร์เชอร์ล่ะแกก็เป็นสุดยอดคุณแม่เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นแกจะเป็นสุดยอดคุณแม่ธาตุควอนตัมได้ยังไง จริงไหมทุกคน ผมเราอยากเห็นว่าถ้าพี่แกได้ไปเจอกับลุงเวลเนี่ยเราจะเป็นยังไงกันนะครับ เพราะเนื่องจากทั้งเวลทั้งอาร์เชอร์เนี่ยสองคนนี้ก็มีพลังที่คล้ายคลึงกันนะครับเกี่ยวกับการสร้างสิ่งของจากอากาศเหมือนกันนะครับผม